ครับ ขอสวัสดีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ชาว FC YouTube ทุกท่าน นะที่ท่านกำลังรับชมอยู่ ในขณะนี้ คือเสียงจาก YouTube วัดบึงบ้านสวนหมู่ที่ 4ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัย สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น พวงหรีดทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ นะครับที่ ในการจัดนะครับเพื่อในการ งานฌาปนกิจศพ ของครู คนหนึ่งนะครับของครูคนหนึ่งทับเที่ยงนะครับ หรือว่าครูหนึ่งชายนะครับนะ สำหรับในวันนี้ก็เป็นการ วิธีฌาปนกิจศพของคุณครูคนหนึ่งทับเที่ยงนะครับ นะที่เมรุของวัดตันเตี้ยอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ได้ทำการ อนุญาตในการรีวิว เช่นดอกไม้ต่างๆแค่ใน บริเวณเมรุของเมรุวัดตันเตี้ยนะฮะ ตำบลตันเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ช่วงนี้ก็ ในนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับ เป็นพวงหรีดคณะครูนะครับคณะครูบาอาจารย์นะครับ เราก็จะรีวิวทีละพวงนะครับ กับคณะครู คณะครูบาอาจารย์ ที่โรงเรียนต่างๆที่ได้ นำพวงหรีดมาไว้อาลัยให้กับคุณครูคนหนึ่งทับเที่ยงนะครับในวันนี้ สำหรับดอกไม้ก็เป็น ดอกไม้ของคณะสงฆ์ของวัดคุ้งยางใหญ่นะครับ และสำหรับผ้าที่จัดเมมนั่นก็ คือ ผ้าของวัดตันเตี้ยจัดโดยพระ อาจารย์เขียนอภิวโรนะครับรองเจ้าวาดวัดตันเตี้ยนะท่านก็จัดผ้าอย่างสวยด้วยนะครับนะจัดผ้าอย่างสวยอย่างงาม นะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะครับรีวิวทีละหนึ่งพวงนะครับ ตอนนี้รีวิวทีละหนึ่งพวงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คณะครูบาอาจารย์นะครับ FC ท่านใดก็อ่านเอาเองนะนะ FC ท่านใดอ่านเอาเองนะครับ ตอนนี้เรารีวิวทีละหนึ่งพวงนะครับ รีวิวทีละหนึ่งพวง นะ ในช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวนนะครับ ช่องวัดจันเตี้ยสุโขทัยแล้วก็เดี๋ยวจะ เรามีการรีวิวด้วยนะครับจะมีการรีวิวด้วยนะครับ นะ ก็ รุ่น 2529 นะครับรุ่น 2529เดี๋ยวตอนนี้จะไปที่รีวิวที่ วงหรีดด้านบนนะครับ นะ ครับ ตอนนี้เห็นแล้วครับ ม่านนี้ก็ผมจัดไว้เองนะครับพี่น้องนะ ม่านจัดไว้เอง นี่ก็เป็นพวงหรีด คณะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้มาไว้อาลัยให้กับ คุณพ่อครูคนึง ทับเที่ยงนะครับ ในวันนี้ นะ นี่ก็เป็นจะจัดเป็นสถานที่ตั้งศพนะครับ เป็นสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล นะ เป็นสถานที่ อันนี้ก็คือเตาเผานะครับพี่น้องนะ อันนี้คือเตาเผานะ ที่จะทำการเตรียมที่จะทำการฌาปนกิจ ศพของคุณครูคนึง ทับเที่ยงนะครับ ในวันนี้นะ เตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยที่เมรุวัดสันเตี้ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวงหรีดต่างๆ อันนี้ที่เป็นดอกไม้ ขณะนี้ก็จะทำการรีวิวไว้ก่อน ก่อนที่จะทำการเก็บ นี่ก็เป็นผ้าปูสายโยงนะครับ มีทั้งหมดสี่เสาด้วยกันนะครับ มีทั้งหมดสี่เสา เพื่อไว้อาลัยให้กับ คุณครูคนึง ทับเที่ยงนะครับ ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไป เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะ ก็ ในการจากไป ชนิดหลับไม่มีวันตื่น นะ ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับ นะ ก็เป็นสิ่งสถิตธรรมนะ ที่ อาจารย์คำนึง ทับเที่ยง ได้เสียชีวิตลงในคราวนี้นะครับ นี่ก็การทดสอบ นะ คือโทรศัพท์ของหัวเว่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะมี รีวิวเขา เทือกเขาต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะมี นะ ขณะนี้เขากำลังโฟกัสของเขาเองนะครับ สำหรับการประดับประดาผ้า การประดับประดาผ้านะครับ นะ สำหรับผ้าปูสายโยงนั้นผมได้วางเองเป็นที่เรียบร้อย นะ สำหรับ การประดับประดาผ้า โดยได้ประชาสัมพันธ์ไว้ตั้งแต่ครั้งแรก โดยฝีมือของ พระอาจารย์เขียน อภิวโร รองเจ้าอาวาสวัดสันเตี้ย แล้วก็ คณะสงฆ์ของวัดคุ้งยางใหญ่จัดดอกไม้ นะ จัดดอกไม้เพื่อการไว้อาลัยให้กับ อาจารย์คนึง ทับเที่ยงนะครับ นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับตัวนี้ดึงมาใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น ดอกไม้ขาตั้งรูปนะครับ ต่อไปเป็นดอกไม้ขาตั้งรูปนะครับ สำหรับดอกไม้นี่ก็มีแค่นี้ครับในการจัดการอะไรนะครับมีเพียงเท่านี้ นะ นี่เราก็จะต้องรีวิวเขาไว้ ซึ่งการขนนั่นเราก็คงจะไม่มีเวลารีวิว ให้กับ วิรักท่านผู้ชมได้ชมกัน นะสำหรับวันนี้ ในการ เพื่อส่งดวงวิญญาณของอาจารย์คนึงทับเที่ยง ให้สู่ไปสู่ตีภพ การภพเบื้องหน้านะครับ วันนี้ก็ ฐานะครูได้ชมภาพการรีวิวเมมในครั้งนี้ก็ นะ รีวิวเมมในครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะรีวิวภาพไปด้านนู้นอีกครับนะ ด้านหลังอีกนะครับ นะ ขออภัยนะเราต้องมันจะมีขี้นกนะพี่น้องนะ จะมีขี้นกเพราะว่าลืมทำความสะอาด นะเดี๋ยวจะกวาดไปเรื่อยๆครับมาขยำ นะมีขี้นกหน่อยนะขออภัยนะขออภัย FC ด้วย ขออภัย FC ทุกท่านนะครับ นี่เมมวัดตันเตี้ยนะครับการทดลอง การรีวิว นี้ก็จะเป็นสถานที่ สำหรับ ท่านประธานสงฆ์และประธานฝ่ายฆราวาสในวันนี้นะครับ สำหรับ จะเป็น สิ่งของต่างๆจะเป็นสแตน ที่ได้เตรียมสถานที่ไว้ให้กับพิธีกรนะครับ คำโบราณเขาเรียกว่าเกาะบังลูกปืนนะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าเกาะบังลูกปืนนะ คำโบราณเขาว่างั้น นะนี่ก็ต่อไปก็จะเป็น ผ้านะครับ ตอนนี้ยังวางไม่เสร็จ นะ มีผ้าไตร2ชุด ก็มี รองประธานและแล้วก็ท่านประธานประชุมเพลิง นะประธานประชุมเพลิง นะแล้วก็รองประธาน สำหรับในวันนี้ การรีวิว เมมของเมมวัดตันเตี้ย หมู่ที่2ตำบลตันเตี้ยอำเภอเมืองสุโขทัย จาก ช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวนหมู่ที่4ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย นะก็ รีวิวทางด้านเมมกัน เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้ารีวิวเพื่อเขากันนะครับที่พบกันใหม่ครับที่ขุนนวังนะครับนะพบกันใหม่ที่ขุนนวังก็จะมีการรีวิวเขากัน รีวิวเขาหลวงกันให้กับพี่น้อง วิวแบบสวยงามให้กับ บรรดาท่าน ผู้ชมและก็ FC ทุกท่านสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ ก็ขอความสุขความเจริญ กับบรรดา พ่อแม่น้องและว่า FC ที่ได้มาร่วมไว้อาลัย ให้กับอาจารย์คนึงทับเที่ยงในวันนี้ จะทำการฌาปนกิจ ก็คงอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ร่างกายของอาจารย์คนึงทับเที่ยงนั้นก็จะจากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ หลับไม่มีวันตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับสำหรับ ในวันนี้ก็เราจะจบตรงพวงหรีดทั้งสองพวงนะครับ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ จาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe มาให้กำลังใจกับช่อง YouTube วัดบึงบ้านสวนนะครับ สวัสดีครับ